สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วค่ะ วันนี้ก็ซื้อเลโก้มาค่ะ
ซื้อเลโก้มาใหม่นะคะ เลโก้
Frozen
เจ้าหญิง Frozen โอ้โห
ประเทืองปัญญา
มีปราสาทด้วยนะคะ สวยมากเลยค่ะ
อีกแบบหนึ่งก็มี
ไหนนะคะ ดูดูค่ะอ่าลองกลับสิคะ
สติก
กลับด้านก่อนค่ะ ค่ะ กลับด้านนี้เป็นจะเป็นเลโก้นะสำหรับเด็ก หกถึงสิบสอง ปีนะคะ มีถึง สามร้อยสิบสี่ ชิ้นนะคะ โอ้โห เราจะใช้เวลาในการต่อนานมากเลยนะเนี่ย
อันนี้มีสติกเกอร์ สติกเกอร์ไม่ติด
มีสติกเกอร์ติดด้วย ลองแกะดูข้างในสิคะ มันจะมันมีเยอะหรือเปล่าเนี่ยเลโก้เนี่ย อ้าวลองแกะดูหน่อย
มันมีตั้งสิบถุง
มีตั้งสิบถุง โอ้โห แอบดูแล้วใช่ไหมล่ะ อ้าว
แกะเลยใช่ไหมคะ
ไหนคะ ลองลองยกให้เพื่อนๆดูก่อน มีกี่ถุงคะน่ะ
สิบ
สิบถุง เขาจะให้ ต่อเป็นส่วนๆใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีคุณแม่แอบเห็นมีคู่มือด้วยใช่ไหมคะ คุณพ่อขอดูหน่อย
อืมโชว์หน่อย
ช่วยหน่อยค่ะ
โอ้เหมือนสมุดเลย
ค่ะมีสมุดกลับด้านค่ะลูกหันมาค่ะตรงนั้นแหละอ้าวเปิดลองเปิดดูข้างหน้าสิคะ เขาจะมีคู่มือต่อเลโก้ให้ด้วยนะคะ ทีละส่วนนะคะ ก็จะมี ต่อตัวเจ้าหญิงต่อตัวปราสาทค่ะ วันนี้พอดีเลโก้ตัวนี้มันจะต่อยากนิดนึงเนาะเลยให้คุณพ่อมาช่วยนะคะ ช่วยน้องจ๊ะจ๋าต่อด้วยนะคะ ตอนนี้น้องจ๊ะจ๋ากำลังต่อเลโก้นะคะ โอ้โห มีตั้งเยอะแยะเลยนะกำลังขมักเขม้นกันใหญ่เลยนะคะ
ครับ
ชุดนี้นะคะก็จะต่อ ออกมาเป็นรูปเจ้าหญิงนะคะ อันนากับเอลซ่านะคะ แล้วก็มีโอลาฟ แล้วก็มีล้อเลื่อนนะคะ
เก่ง
เดี๋ยวถ้าต่อเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ ว่าหลังจากต่อเสร็จชุดนี้นะคะ หน้าตาจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
พี่เอลซ่า
น้องจ๊ะจ๋า ถึงไหนแล้วคะ ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วเนี่ย
ชั้นสอง
ชั้นสองแล้วค่ะ ตอนนี้ขึ้นชั้นสองแล้วนะคะ เหลืออุป เหลืออุปกรณ์ อีกเยอะแยะเลยนะคะ เดี๋ยวมาเป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋านะคะ ว่าจะต่อขึ้นไปข้างบนได้หรือเปล่านะคะ น้องจ๊ะจ๋าง่วงนอนหรือยัง
ยัง
ยังไม่ง่วงนะคะ แต่ขอบตาดำแล้วค่ะ <laughs> อ้าว เดี๋ยวเรารอดูตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้นะคะ เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เหลืออีกนิดหน่อย น้องจ๊ะจ๋าทำอะไรอยู่คะ
กำลังจะใส่ผ้าคลุมให้เอลซ่า
กำลังจะใส่ผ้าคลุมให้เอลซ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดู กันใกล้ๆเลยนะคะ ปราสาทของเอลซ่ากับอันนา ไหนแม่ขอดูหน่อยลูก
กินไอติมอยู่
ไหนแม่ขอดูหน่อย อ๋อ ตรงนี้เป็นเจ้าหญิง
ยำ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  สมุด
เจ้าหญิงเอลซ่านะคะ
โอลาฟค่ะ
เจ้าหญิงเอลซ่า
โอลาฟอยากล้างมือตัวเอง
ว้าย เจ้าหญิงล่วง
มันก็จะขึ้นตัวไปแล้ว
นี่มีผ้าคลุมด้วย อ่าแล้วขอดู เจ้าหญิงอันนาหน่อย อ๋อ โอเค เจ้าหญิงอันนานะคะ
ทำไมบันไดมันเก็บ
กำลังกินไอติมเลย
มันถูกเก็บ
<laughs> มีผ้าคลุมเหมือนกันนะคะ แต่ผ้าคลุมคนละแบบ ตัวพับได้นะคะ ตัวงอได้
นี่
งอได้
ดูสิ
อย่างนี้นะคะ นั่งบนปราสาทได้ค่ะ
นี่ค่ะ มัน
อ่ะน้องจ๊ะจ๋าหมุนปราสาทให้ดูหน่อย อืม โอ้โห เดี๋ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
เจ้าหญิงอันนา
ตรงนี้ ดูข้างในนะคะ ดูบันไดนะคะ จะเป็น
เป็นบรรยากาศต้องใจ
บันไดวนอย่างนี้นะคะ เป็นบันไดวนนะคะ มี กระถางดอกไม้ มีสวนดอกไม้ด้วย
เอามาคืนครับผม
นี่เป็นชั้นบนนะคะ มีที่นั่งนะคะ ตรงนี้
ชั้นบนสุด
เป็นชั้นบนสุดนะคะ มีหนังสือให้อ่านด้วย ยังไม่เสร็จนะคะ เดี๋ยว ถ้าเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาติดตามอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เด็กๆของเรากำลังสนุกเลยนะคะ ผลงานนี้
พี่เอลซ่า
สามคนพ่อแม่ลูกเนาะช่วยกันนะคะ อ้าว เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ประกอบเลโก้นะคะ เจ้าหญิง Frozen นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเจ้าหญิง อันนากับเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ มีของเล่นอะไรบ้างนะ
โอ้ <laughs>
ไหนดูเจ้าหญิงอยู่ไหนคะ ให้น้องจ๊ะจ๋าให้ดูหน่อย เจ้าหญิงอยู่ไหน เจ้าหญิงกำลังเล่นอะไรเนี่ย เจ้าหญิงเล่นอะไรคะจ๊ะจ๋า
เล่นสกี
เล่นสไลเดอร์โอ้โหเล่นสไลเดอร์อันนี้ก็คือเป็นโอลาฟนะคะโอลาฟก็เล่นสเก็ตน้ำแข็งเหมือนกันนะนี่คือโอลาฟนะคะโอลาฟ
หนูจะเข้าไปในปราสาทแล้วนะ
แล้วก็เจ้าหญิงนะคะเจ้าหญิงก็กำลังเล่นกันสนุกเลยค่ะ
ว้ายผมหลุด
อ้าวลงสไลเดอร์หน่อย นี่เป็นสไลเดอร์เล็กๆมาแล้วค่ะ <laughs> อ่านี่แหละโอลาฟลงเลย
เฮ้ยเอาผมไปสิ
โอ้โหอ่าแล้วเจ้าหญิง
หัวล้าน
เจ้าหญิงอันนาทำอะไรลูก
เนี่ยจะเข้าปราสาท
เจ้าหญิงอันนาจะเข้าปราสาท
ตู
ไม่เล่นแล้วเหรอคะ
เล่นอยู่
เล่นอยู่อ่าไหนขอเข้าปราสาทละ ขึ้นละค่ะมีชั้นล่างชั้นบนแล้วก็ ชั้นที่สามเป็นชั้นบนหอคอยนะคะ ขึ้นบันไดไปแล้วค่ะ
ไปรับดีกว่า ว้ายหัวหลุด ไม่ใช่หัวหลุด ผมหลุด เอ้า อ้า
นี่นะคะ ที่เราต่อกันเนาะ เมื่อคืนนี้ต่อไม่เสร็จนะคะมาต่อกันตอนหลังจากที่เลิกเรียนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่คือบ้านปราสาทของเจ้าหญิงกับอันนากับเจ้าหญิงเอลซ่านะคะ
แล้วก็โอลาฟด้วย
แล้วก็โอลาฟด้วยนะคะ
โอลาฟอยู่ชั้นล่างค่ะ
เล่นสเก็ตน้ำแข็งกันอย่างสนุกสนาน
ฉันไม่เล่นแล้ว
คนเล่นก็สนุกสนานด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เมื่อคืนนี้ไม่ยอมนอนเลยใช่ไหม
ไม่
<laughs> อ้าวเราก็คลิปนี้นะคะยาวมากเลย อ้าวน้องจ๊ะจ๋า
อย่าลืมติดตามน้องจ๊ะจ๋าคลิปที่แน่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเข้าซับสไครบ์นะคะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา ย <laughs> เดี๋ยวน้องจ๊ะจ๋าก็เล่นต่อนะคะ